สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ครับ ตามหัวข้อคลิปเลย ตามชื่อคลิปเลยนะครับ กิจกรรม มังกร combo <laughs> อาทิตย์นี้เป็น combo เดียวเลยนะ ผมจะมาแบบเป็น combo set นะครับ ก็สำหรับคลิปแรกนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับมือใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่นะ ก็เพื่อนๆเอาไปบอกเพื่อนผู้เล่นใหม่ละกัน เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีนึง งงไหม <laughs> เอาไปบอกเพื่อนๆของเพื่อนๆนะครับ ชวนเพื่อนๆกับเพื่อนๆเนี่ยมาเล่น Black Desert ด้วยกัน เราจะได้มีเพื่อนๆเล่นเกมเดียวกันเยอะๆนะ เพื่อนๆเราจะได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าเราต้องมีเพื่อนๆเยอะขึ้น พอ สำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมี 3 กิจกรรมที่น่าสนใจนะ ที่ผมมองแล้วว่ามันน่าสนใจดีนะ เป็น combo set มังกรนะครับ เป็น 3 กิจกรรม combo set มังกร ไอตัว season ตัวอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ย น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว น่าจะไปหาข้อมูลดูกันได้นะครับ ส่วน combo ตัวนี้นะ 3 เซตตัวนี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับมังกรล้วนๆเลยนี่ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ ตอนนี้นี่คือกิจกรรมแรกที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทำได้มีความเป็นจินตนาการอยู่ นิดนึง คือต้องมองหาในเกม นะครับ นั่นคือตามหามังกรที่ซ่อนอยู่ในโลกของ Black Desert นะครับนี่ เขาบอกกิจกรรมเนี่ยทำง่ายๆ คือแค่คุณถ่ายภาพ screenshot ที่เกี่ยวกับมังกรที่ซ่อนอยู่ในโลกของ Black Desert นะครับ ภายในระยะเวลากิจกรรมนะ ก็คือถึง 3 สิงหา เป็นภาพอะไรก็ได้ที่ขอให้เกี่ยวข้องกับมังกรนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ย นะที่ GM เขาหาเจอเนี่ย ก็จะเป็นเสาหัวมังกรในหมู่บ้านเวเรีย นี่ จริงๆอาจจะดูเป็นม้าน้ำก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่มังกร <laughs> แต่ว่าก็จินตนาการว่าเป็นมังกรนะครับ หรืออย่างนี้อันนี้โคมไฟรูปมังกรของหมู่บ้านเวเรีย ซึ่งมันก็ดูเป็นม้าน้ำได้อะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละจินตนาการว่าคือมังกร นะฮะ เขาก็ให้ลงทะเบียนในแกลเลอรี่นะครับ ลงทะเบียนในแกลเลอรี่รูปโดยใช้แฮชแท็กนะครับ ชมรมคนรักมังกรนี่ วิธีง่ายสุดคุณก็แค่ ก๊อป อันนี้มานะครับก๊อปชมรมคนรักมังกรมา จากนั้นคุณเข้าเกมใช่ป่ะ คุณ ESC ใช่ป่ะ คุณไปที่แกลเลอรี่รูปครับ ใช่ไหมเพราะเขาบอกให้ไปที่แกลเลอรี่รูป พอคุณไปที่แกลเลอรี่รูปใช่ไหมครับ มันจะมีปุ่มคำว่าลงทะเบียนรูปนี่ตรงนี้ คุณก็กดไปไอ้ลงทะเบียนรูปเนี่ย พอกดเสร็จใช่ป่ะ มันก็จะเป็นเพิ่ม screenshot ครับ อย่างนี้ นะก่อนหน้านั้นคุณก็วางชมรมคนรักมังกร ใส่รายละเอียดชมรมคนรักมังกร แล้วก็พิมพ์อะไรไปก็ได้ครับ อาจจะใส่ เรื่องราวลงไปนิดนึง ฉันคิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหม ในส่วนหมวดเนี่ย ในเนี้ยเขาไม่ได้ระบุใช่ป่ะ เห็นไหมเขาไม่ได้ระบุนะครับ แต่ที่เขาสำคัญเลยคือคุณต้องเซตตรงเนี้ยให้เป็นสาธารณะ นะไอตรงเนี้ยต้องเป็นสาธารณะ เมื่อเป็นสาธารณะแล้วที่เหลือคือเสร็จ คุณจะไปเซตอื่นๆก็ได้เป็นสไตล์ก็ได้นะครับ แล้วก็กดเพิ่ม screenshot นะ วิธีก็คือกดเพิ่ม screenshot อย่างนี้นะครับ จากนั้นF1 เพื่อปิด UI นะครับ แล้วก็วิธีง่ายสุดเวลาถ่าย คุณก็ซูมเข้า นะครับ ผมแนะนำว่าให้ซูมแบบ ให้แบบว่าเอาตัวละครเราเป็นจุดศูนย์กลางก่อน นะ เสร็จแล้วก็ซูมเป็นอย่างเงี้ยนี่ซูมให้มันเป็นอย่างงี้ ซูมให้เป็นหน้าจอเดี่ยวนะ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ให้ดูอ่ะแบบนี้นะครับ ให้มันเหมือนเป็นมุมมองบุคคลที่1ให้เป็นมุมมองบุคคลที่1ถ้ามันไม่สวยให้กดลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงนะครับ ซ้ายขวาเพื่อแบบว่าปรับมุมปรับองศาอย่างนี้ นะ เมื่อเราเจออะไรที่เป็นมังกรนะครับ ให้กด space ให้กด enter นะครับ พอเรากด enter แล้วภาพมันจะถูกบันทึก นะ เมื่อเราบันทึกสมมติผมกดให้ดูฟึบเนี่ยภาพมันจะขึ้นอย่างนี้ นะครับ แล้วคุณก็กดบันทึกตรงนี้ นี่คือเสร็จนะ นี่คือเสร็จ นี่คือเข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ เป็นไง กิจกรรมทำง่ายไหม ง่ายมากๆนะครับ กิจกรรมทำง่ายมากๆ ก็ ลองเซตดู ลองทำดูแล้วกันนะครับ กับกิจกรรมตัวนี้นะ ที่ว่า เพื่อนๆเข้าสู่ชมรมคนรักมังกร เมื่อเรา ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนรูปภาพเรียบร้อย ถ้าเรา ชนะผมตีว่าชนะ10ท่านนะครับ แล้วก็จะไป10ท่านจะได้รับกล่องชุดอาวุธพรีเมียม1อันทันที นะ แจก10คนนะครับ กับกล่องชุดอาวุธพรีเมียม ส่วนนักผจญภัยที่เข้าร่วมขอแค่เข้าร่วมก็คือถ่ายรูปโพสต์นะครับ บันทึกนะ เข้าสู่ชมรมก็จะได้กล่องสำหรับการต่อสู้หรือชีวิต1อันทันที นะครับ โดยรางวัลเนี่ยจะถูกส่งมอบให้ทางกล่องจดหมาย ง่ายมากกิจกรรมง่ายมากกับกิจกรรมแรก เกมต่อมานะครับนี่อันนี้ ประกาศรับสมัครสมาชิก ชมรมผู้รักมังกร คือมันต่อเนื่องกัน อันนี้ชมรมคนรักมังกร ส่วนอันนี้ชมรมผู้รักมังกรนะครับ <laughs> แค่เปลี่ยนคนกับผู้นะ จริงๆมันคือชมรมเดียวกันแหละ แต่ว่าอันนี้มาในหมวดของสาย artist นะครับ มาในส่วนของ artist เขาเปิดรับ คนรักมังกรโดยเงื่อนไขนี่ อันนี้คือเงื่อนไขคุณสมบัติในการสมัครนะครับ ผู้ที่มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับมังกร และผู้ที่มีความรักในมังกร ผู้ที่เคยเห็นมังกรตัวเป็นๆมาแล้วอย่างน้อย1ครั้ง และผู้ที่ไม่ได้อยู่เผ่ามังกร อันนี้พูดง่ายๆว่า guardian นะครับ guardian แล้วก็ ดาคาเนีย อันนี้ไม่ติดแล้ว อันนี้ไม่ผ่านแล้ว คือ Guardian เนี่ยยังก้ำกึ่งนะ แต่ Guardian อ่ะเขาก็ มันเป็นก้ำกึ่งระหว่างมังกรกับเซเลคานไง ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็น half half อ่ะ แต่ก็ตีว่ามันก็อยู่เผ่ามังกรก็เลยผมก็เลยตัด Guardian ออกด้วยนะครับ แต่จริงๆ อันนี้ก็อาจจะแบบว่าเจาะจงมาแค่ดาคาเนีย เพราะดาคาเนียคือเผ่ามังกร ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ 3 ครับ สิทธิประโยชน์เมื่อเข้าร่วมก็คือจะมอบการคุ้มครองแห่งมังกรให้แก่ผู้สมัครทุกท่านนะครับ จะมีการมอบรางวัลแยกต่างหากให้กับสมาชิกที่ทำผลงานได้ดีเลิศ ผมชอบมุมมองอย่างนี้นะ ผมชอบมุมอย่างนี้นะครับ คือถ้าเกิดสมมติทีมงานเขาพัฒนาเรื่องนี้ต่อ แล้วทำให้มันเป็นก๊วนอะเป็นก๊กอะ เป็นก๊ก เป็นก๊กเป็นเหล่า ผมใช้อย่างนี้เป็นก๊กเป็นเหล่าแล้วกัน มันน่าสนใจนะ เพราะว่าสมมุติว่า ทีมงาน มีแผน Black Desert มีแผนจะทำสงครามทวีปอยู่แล้วนะครับ สงครามทวีปในเกมอะนะ ที่แบบว่าถ้าคุณเข้าร่วมกับคาเบออนสิทธิประโยชน์คุณได้อะไร คุณเข้ากับไบเลนเซียสิทธิประโยชน์คุณได้อะไรนึกออกป่ะมันสามารถเกี่ยวโยงกันได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นกลุ่ม มันเป็นองค์กร มันเป็นลัทธิ ซึ่งในเกม Black Desert อ่ะมันน่าทำแบบนั้นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าอยู่ในกลุ่มแล้วจะต้องเป็นศัตรูกัน 100% นะนึกออกป่ะแต่ทำให้ระบบมันมีปัญหากันอ่ะ ผมว่ามันน่าสนใจนะ เกมมันจะดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย ถูกป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่าถ้าเราเข้าสู่กลุ่มมังกรเนี่ย สิ่งที่เราได้คืออย่างน้อยนะไอการคุ้มครองเนี่ย สัปดาห์หนึ่งได้ สัปดาห์หนึ่งได้หนึ่งชิ้นอ่ะสมมุตินะสัปดาห์หนึ่งได้1ชิ้น แต่ได้ทุกสัปดาห์ ผมว่าก็ว้าวอยู่ การเป็นสมาชิก คนก็จะอยากมาเป็นสมาชิกใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือระบบนะครับที่เขาจะทำถ้าเขาทำได้มันก็จะน่าสนใจมากๆเลยกับไอ้พวกตัวอย่างนี้ โอเคเขาก็มอบอันนี้ให้ เอกสารที่ต้องส่งนะครับ ชมรมนี้กำลังรับสมัครสมาชิกที่เคยเห็นมังกรตัวเป็นๆขอให้ทำการ ส่งภาพวาดมังกรเพื่อพิสูจน์ ผู้มีคุณสมบัติจะประกาศในวันที่ 23 นะครับ ในวันที่ 23 ก็จะประกาศออกมาว่าใครเป็นผู้มีคุณสมบัตินะครับเขาบอกมันก็ดีหมดนั่นแหละ แต่ให้วาดรูปมังกรที่เคยเห็นเนี่ยนะ ไม่เคยจะเห็นมังกรแถมยังไม่มีฝีมือในวาดรูปอีก ยังไม่มีฝีมือในการวาดรูปอีกจะทำยังไง ก็ สำหรับคนที่ท้อแท้นะครับเขาก็บอกว่าสำหรับคนที่ท้อแท้ รุ่นพี่ชมรมมังกร ก็มีเคล็ดลับมาให้ดูนะครับ นี่คือรุ่นพี่ของเรานะ ที่มีการวาดให้ดูว่าแบบว่ามังกร นี่ เขาบอกว่าจะวาดมังกรที่เคยเห็นให้ออกมาเท่ก็ได้ หรือจะระเบิดจินตนาการแล้วสร้างปีกออกมาก็ได้นะ ประธานชมรมผู้รักมังกรเป็นคนไม่มีอคติ ยังไงเขาก็เชื่อหมดนั่นแหละ คิดดูดิ <laughs> อันนี้คือแบบว่าแนวสวยอ่ะพูดง่ายๆว่าระดับ masterpiece นะครับระดับ master นะระดับ master เนี่ยก็จะเป็นแบบภาพสวยๆก็จะอยู่เป็น feel ของอันนี้นะครับส่วน คนที่ทักษะไม่ค่อยเยอะนะ step การวาดไม่ค่อยดีวาดได้แบบงูปลาปลาวาดได้แบบพื้นฐานนะครับ อาจจะต่ำกว่าพื้นฐานก็ได้ก็จะอยู่ในแบบว่าผู้มีไหวพริบก็คือใช้จินตนาการนะครับอันนี้คือการฝึกใช้จินตนาการอย่าไปมองว่าฝีมือเราห่วยนะแต่ให้มองว่าเฮ้ยกูแม่งมีจินตนาการว่ะ เข้าใจป่ะใส่กำลังใจให้กับตัวเองนะครับให้พลังกับตัวเองผลงานมันจะออกมาบรรเจิด ดีไม่ดีนะคุณวาดออกมาทีมงานเห็นอาจจะตกใจก็ได้ว่าเฮ้ย ผลงานนี้แม่งเจ๋งว่ะ ให้ไปอยู่ยอดฝีมือก็ได้นะ เข้าใจป่ะการลงเส้นการลงอะไรงี้คืออันนี้คือเขาแบบว่าเขาวาดรูปเป็นไงเขาอาจจะเรียนมาใช่ป่ะเขาอาจจะเรียนมาคุณไม่เคยเรียนมาคุณจะไปวาดเก่งนะเขาได้ไงวะบางที คุณไม่เคยฝึกมาคุณจะไปวาดเก่งนะเขาได้ไงวะใช่ป่ะ อยู่ๆคุณจะไปขับเครื่องบินเลยได้ไหมก็ไม่ได้ คุณก็ต้องเรียนขับเครื่องบินก่อน ประมาณนั้นนะครับฉะนั้นกิจกรรมตัวนี้อย่าไปด้อยค่าตัวเองนะวาดไปเหอะ วาดไปเหอะเอาเท่าที่เราทำได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราวาดไปแล้ว นะครับ จะเข้าสู่กิจกรรมนี้ครับ วาดภาพและส่ง เพื่อสมัครเข้าชมรมครับ โดยภาพต้นแบบจะเป็นอะไรก็ได้ในโลกของ Black Desert นะ แต่จำเป็นจะต้องวาดปีกมังกรสุดเท่ออกมาด้วยคือง่ายๆต้องมีปีกขอมีปีก และขอเป็นปีกมังกร เข้าใจปีกมังกรนะ ไม่ใช่วาดเป็นปีกนก ทุกคนน่าจะเข้าใจปีกนกกับปีกมังกรปีกมังกรวิธีง่ายสุดครับมังกรส่วนใหญ่จะชอบมีแง้ม ผมเรียกแง้มด้วย <laughs> มันจะมีเขางอกขึ้นมาตรงนี้นะแล้วปีกส่วนใหญ่มันจะเหมือนค้างคาวเป็น หยักๆแล้วก็แหลมๆคุณใส่แหลมๆไปตรงปีกอะตรงเนี่ยตรงอย่างเงี้ยจะงอยอย่างเงี้ยเนี่ยก็มังกรแหละนี่ก็ได้นะนี่ก็จะบอกว่านี่คือมังกรก็ได้นะครับคือใส่เป็นจะงอยลงไปหรืออาจจะมีจะงอยแหลมข้างนึงอีกข้างนึงไม่มีก็ได้เป็นมังกรที่เคยผ่านการต่อสู้มาแล้วขาดอย่างเงี้ยได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราแต่ปีกขอเป็นปีกมังกรไม่เอาปีกนกอย่าวาดปีกนก นะอย่าวาดปีกนกเพื่อให้มันอินกับเรื่องราวหน่อย <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่เขาไม่ให้นะประธานชมรมอ่ะประธานชมรมรักมังกรเขาจะแบบเอ้ยนี่มันปีกนกนี่หว่าเขาไม่ให้นะอย่างเงี้ยเขาบอกอัปโหลดภาพวาดมังกรสุดเท่ลงใน fan art นะครับในเว็บไซต์ทางการอันเนี้ย ต้องเข้าเว็บไซต์ทางการเนาะโดยให้ใส่คำนำหน้าหัวข้อโพสต์ว่าผู้รักมังกรน้องใหม่อันนี้จำเป็นมากนะครับโดยใน fan art นะกดตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะเด้งไปหน้าของ fan art แต่ว่าต้อง login ก่อนนะครับ ล็อกอินในเว็บไซต์ก่อนนะง่ายๆ ในรูปภาพจะต้องมีปีกมังกรร่วมอยู่ด้วย หากไม่ใส่คำนำหน้าทำนำหน้าหัวข้อโพสต์นะครับ จะไม่สามารถตรวจสอบผลงานได้นะ ก็จะไม่สามารถพูดง่ายๆว่าก็จะไม่ได้เป็นการสมัครเข้ากับชมรมผู้รักมังกรหรอก ประมาณนี้ โดยผลงานนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น2หมวด นั่นคือหมวดของผู้มีไหวพริบ และหมวดของยอดฝีมือ โดยนะครับ ยอดฝีมือเนี่ยจะมี 5 คน ได้ 1,500 pearl ได้ 1,500 pearl นะครับ และแพ็กเกจพรแห่งโอมู 30 วัน พูดง่ายๆว่าตีเป็นเงินนะ อันนี้ตีเป็นเงินบาทออกมานะครับ ตีเป็นเงินบาทออกมาก็คืออยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะครับ บวก 100 ก็เป็น 2,600 บาท ผมตีมูลค่าตัวนี้นะ จริงๆ 2,500 แหละ ถ้าตีสวยๆครับ ก็ตี 2,500 ไป ง่ายๆเลยนะครับ ได้ประมาณ 2,500 บาทกับกิจกรรมตัวนี้ ส่วนไหวพริบนะครับ ไหวพริบ อันนี้ให้ถึง 10 คนเลย ในแล้วก็ได้ของรางวัลเป็นห่อสารพัดประโยชน์นะครับ ห่อสารพัดประโยชน์ 30 วัน ผมบอกเลยว่าไหวพริบเนี่ยเน้นจินตนาการจ๋าๆเลยนะ การที่คุณจะชิง 10 คนได้เนี่ย คุณต้องมีจินตนาการ มูลค่ารางวัลอยู่ที่ประมาณ 330 บาท นะครับ 330 บาท จริงๆผมมองว่าจินตนาการเนี่ย ไอตัวไหวพริบเนี่ย กับยอดฝีมือเนี่ย อย่างน้อยนะ คือยอดฝีมือเขาให้ pearl ใช่ป่ะ 1,500 ไหวพริบอะครับ ไหวพริบอะให้ pearl 200 ก็ได้นะ แล้วก็ให้ห่อสารประโยชน์ นะครับ มันจะว้าวมันจะว้าว มันจะดูว้าวขึ้นอันนี้ก็เผื่อทีมงานมาเห็นนะครับ มาเห็นมาดูก็ฝากไว้พิจารณาครับ กิจกรรมที่อย่างเงี้ย คนที่เป็นจินตนาการเขาจะได้กำลังใจมากขึ้น คือมูลค่ามันต่างกัน มันฉีกกันเกิน นะ มันฉีกกันเกิน ผมก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ต้องฉีกกันมากนะ แต่มันฉีกกันเกินไปครับ อย่างน้อยอันนี้มันก็เป็นผู้ชนะเหมือนกัน ให้200ก็ได้นะ ให้200 pearl ก็ได้ครับ เป็นแค่200 pearl อ่ะ ก็โอเคนะ ก็โอเค หอสารประโยชน์อีกนะครับ หอประโยชน์บวก200 pearl ผมว่า pearl บิทไม่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก แถมได้กิจกรรมดีๆ คนน่าจะร่วมเยอะด้วยซ้ำ นะ ส่วนผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับ ได้การคุ้มครองแห่งมังกรอย่างที่เขาสัญญาไว้นะ ขอแค่เข้าร่วมนะครับ สมัครเข้ามาคุณก็ได้การคุ้มครองแห่งมังกรแล้ว เท่านั้นเองนะ กับกิจกรรมมังกรที่2 คือ วาดภาพมังกรนะครับ combo ที่2นะ combo ที่3ครับ เป็นกิจกรรมที่บางทีคุณฟาร์มอยู่ แล้วมีมังกรสีเหล็กมาพ่นไฟใส่นะ ไม่ใช่กามอสนะ บางทีคุณอาจจะงง เอ้ย ตรงนี้มีกามอสได้ไงวะ จริงๆไม่ใช่นะครับ มันคือมังกรสีเหล็ก มันจะมาพ่นไฟใส่ ซึ่งจะได้ item และ buff นะครับ ในพื้นที่ตรงนั้น จะรูปแบบมาคล้ายๆกับกามอสครับ บินมาแล้วก็พ่นวุมวุม เนี่ย เห็นไหม พ่นแบบกามอสเลยฮะ คือเมื่อมังกรปรากฏนะครับ จะปรากฏข้อความครับ บาโทสมังกรสีเหล็กปรากฏกายบนท้องฟ้านี่ก็จะปรากฏขึ้นมา แล้วก็ได้รับเสียงคำรามด้วยนี่นั่น ว่ากันไป โดยพื้นที่นะครับ ที่มังกรเหล็กจะปรากฏตัวนี่ตามนี้เลย คุณผู้ชมก็มาศึกษาดูเอาแล้วกันว่าจะไปโผล่ที่ไหนบ้าง นะไม่ได้โผล่ทุกจุดนะครับ ไม่ได้โผล่ทุกที่แต่พื้นที่ล่าส่วนใหญ่จะปรากฏนะเจ้าตัวนี้ เมื่อโจมตี นะครับ เมื่อโจมตีมังกร สีเหล็กด้วยเปลวไฟ3ครั้ง กล่องวัตถุโบราณเก่านะครับ ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นที่จะปรากฏ ก็คือไอ้มังกรตัวนี้โจมตีเราอ่ะด้วยไฟ3ครั้ง จะมีกล่องวัตถุโบราณปรากฏ โดยไอเทมที่ได้รับนะครับ มีอัตราตามที่กำหนด ก็ จะมีพวกนี้ ผมไม่แน่ใจว่าสุ่ม น่าจะสุ่มออก สุ่มอะไรออกมา หรือไม่สุ่มเลย ไม่ออกพวกนี้เลยก็ได้นะ ไม่แน่ใจ อันนี้ผมวงเล็บไว้ผมไม่แน่ใจ แต่ที่ได้แน่นอนคือตัวนี้ นะครับ คือตัวนี้ พวกนี้คือมีโอกาสได้แน่นอน เปลวไฟตกผลึกอย่างนี้นะ แล้วก็กิจกรรมครับ เปลวไฟตกผลึก เมื่อคุณได้นี้มาใช่ป่ะ มันจะเป็น buff ครับ ก็คือพอคุณได้นี้ปุ๊บ มันจะเป็น buff 30 นาทีครับ พลังโจมตี monster 10 ลดค่าความเสียหาย monster 10ลดค่าความเสียหาย monster 5 ค่าประสบการณ์ทักษะอยู่ที่ 300% drop item อยู่ที่ 10% ครับ อัตราการได้รับความรู้ 10% อัตราการได้รับความรู้ระดับสูงนะ 5% นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพ ความเร็วโจมตี ความเร็วในการไล่เวท ความเร็วในการเคลื่อนไหว บวกอีก 2 ระดับกับตัว buff เปลวไฟตกผลึกนะ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมเสริมนะครับ ผมเรียกมาว่ามังกรพ่นไฟนะในเขตพื้นที่ล่านะครับ ก็ ดูเอาแล้วกันว่าคุณเวลาไปฟาร์ม คุณไปฟาร์มส่วนใหญ่ไปฟาร์มที่ไหน ก็มีโอกาสเจอเจ้าตัวนี้นะ ซึ่งก็ บางทีเซเลคานเนี่ย เซเลคานอาจจะดีหน่อยนะ เซเลคานอาจจะดีหน่อย ดีกันเนี้ย ดีกันอาจจะดีหน่อยตรงที่ว่า โซนนี้มันอาจจะเจอมังกร2ตัวนะครับ อาจจะเจอมังกร2ตัวมีทั้งกามอสแล้วก็ เจ้ามังกรเหล็ก ซึ่งถ้าเกิดสมมติมังกรกามอสมาแล้วมังกรเหล็กมาแล้วมันกัดกันกลางอากาศ ผมว่ามันก็น่าสนใจดี <laughs> แต่คงไม่นะครับ ก็ มีทั้งหมด2ตัว นะ มีทั้งหมด2ตัวดีกันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ามาฟาร์มเนาะ โอเค ยังไงก็สำหรับกิจกรรมทั้งหมดนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับมังกรก็มีเพียงเท่านี้นะครับ3 combo set นะ เพื่อนๆก็ลองทำดูแล้วกันเก็บกิจกรรมที่มันทำไม่ได้ยากครับ แค่แบบว่าอยากถ่ายรูปก็มีถ่ายรูปในเกม มีวาดรูปก็วาดรูปข้างนอกนะ ส่วนในพื้นที่ฟาร์มก็มีในเกมนะครับ ไปฟาร์มในพื้นที่ที่มีโอกาสเจอมังกรเหล็กพ่นไฟก็ มีโอกาสได้เจออย่างนี้นะครับ เอาล่ะ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ หวังว่ากิจกรรมนี้ทุกคนจะเข้าร่วมกัน มากๆนะ โอเค ไงวันนี้บ๊ายบายจ้า เจอกัน